ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สื่อเลี่ยนอ้างปืนยื่นแล้ว 47 ล้านยูโรทาบคาลาฟิออรีอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอ 47 ล้านยูโรเพื่อขอซื้อตัวริคาโด คาลาฟิออรีปราการหลังทีมชาติอิตาลีชุดยูโร 2024 อิตาลีไม่สามารถป้องกันแชมป์ยูโรในปีนี้หลังตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายทว่าฟอร์มส่วนตัวของริคาโด คาลาฟิออรีทำได้โดดเด่น จนได้รับความสนใจจากหลายทีมไม่ว่าจะเป็นยูเวนตุสยักษ์ใหญ่ของอิตาลีรวมไปถึงอาร์เซนอลกับเชลซีจากอังกฤษ ล่าสุดคอริเล่เดโลสปอร์ตสื่อในอิตาลีรายงานว่าอาร์เซนอลของกุนซือมิเกลอาร์เตต้ายื่นข้อเสนอ 47 ล้านยูโรให้กับโบโลญญาพิจารณาแล้วเพื่อขอซื้อตัวคาลาฟิออรีโบโลญญาเปิดกว้างสำหรับการย้ายทีมของแนวรับวัย 22 ปีหากมีข้อเสนอที่เหมาะสมพร้อมบอกเป็นในนักเตะมีโอกาสย้ายไปเล่นต่างแดนมากกว่าโยกซบยูเวนตุสทีมร่วมลีกสำหรับริคาโด คาลาฟิออรีทำผลงานได้แข็งแกร่งในการเล่นให้โบโลญญาที่พาทีมคว้าตั๋วลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าโดยก่อนหน้านี้ย้ายไปเล่นให้บาเซิลในลีกสวิตเซอร์แลนด์หลังแจ้งเกิดกับโรม่าไม่สำเร็จ เจียลูก้า ดิมาโซนักข่าวดังจากสกายอิตาเลียรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลกำลังจะออกมาตามล่าริคาโด คาลาฟิออรีและในบรรดาทีมสโมสรนอกอิตาลีอาร์เซนอลเป็นสโมสรที่แสดงความสนใจที่เป็นรูปธรรมมากที่สุดโบโลญญาคาดว่าจะมีสโมสรจากพรีเมียร์ลีกยื่นข้อเสนอซื้อริคาโด คาลาฟิออรีโดยทางเจโอวานนี่ ซาโตรีผู้อำนวยการสโมสรโบโลญญากล่าวว่าผมคิดว่าเขาจะไม่ได้ย้ายไปที่ยูเวนตุสมีความเป็นไปได้ที่เขาจะย้ายไปเล่นต่างแดนในกรณีที่เราตัดสินใจขายเขา ฟาบริโซ โรมาโนออกมายืนยันว่าโจชัว คิมมิชกองกลางของบาเยิร์นมิวนิกพร้อมพิจารณาเรื่องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เขากล่าวว่าโยชัว คิมมิชสามารถย้ายทีมได้หลังจากยูโรมีความเป็นไปได้ที่เขาจะออกจากบาเยิร์นสัญญาของเขากำลังจะหมดในซัมเมอร์หน้ามีการจับตามองจากพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์หน้าบางอย่างอาจเกิดขึ้นคิมมิชพร้อมพิจารณาเรื่องการย้ายทีม ฟาบริโซ โรมาโนพูดถึงโอกาสกับวิกเตอร์ เกียวเกียวเรสของอาร์เซนอลว่าอาร์เซนอลอาจจะรอในช่วงสุดท้ายของตลาดนักเตะก่อนขยับเข้าหาวิกเตอร์ เกียวเกียวเรสเพราะในบางกรณีค่าตัวของนักเตะอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นได้ฟาบริโซ โรมาโนบอกว่าอาร์เซนอลได้มีการเปิดใช้งานออปชั่นในการเซ็นสัญญาคว้าตัวดาบิด รายามาร่วมทีมแบบถาวรเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยค่าตัว 27 ล้านปอนด์ เอาแน่อาร์เซนอลพร้อมควักกระเป๋าซื้อขาดดาบิด รายาเดลิเมลสื่ออังกฤษเผยอาร์เซนอลพร้อมควักกระเป๋าคว้าตัวดาบิด รายาผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนมาร่วมทีมอย่างถาวรหลังยืมตัวจอมหนึบทีมเบรนท์ฟอร์ดมาเฝ้าเสาเมื่อซีซั่นก่อนอาร์เซนอลจำเป็นต้องใช้วิธียืมรายาจากทีมเบรนท์ฟอร์ดภายใต้สัญญา1ซีซั่นเนื่องจากไม่อาจเซ็นสัญญากับเขาได้หลังใช้จ่ายในช่วงซัมเมอร์ด้วยเงินก้อนโต จนส่อเขาละเมิดกฎการเงิน อย่างไรก็ดีทีมปืนใหญ่ทำออปชั่นซื้อขาดอดีตผู้รักษาประตูทีมแบ็กเบิร์นได้ในราคา 27 ล้านปอนด์กระทั่งล่าสุดเมื่อ 2 กรกฎาคมเมลเผยว่าเดอะกันเนอร์พร้อมควักกระเป๋าหลังมือกาวเลือดกระทิงดุลงสนาม ให้ทีมซีซั่นก่อน 41 นัดในทุกรายการ และคว้ารางวัลถุงมือทองคำของพรีเมียร์ลีกจากการเก็บคลีนชีทได้ 16 นัด รวมทุกรายการ 20 นัด จากสถานการณ์ที่เป็นไปแม้โกวัย 28 ปีจะยังไม่ถือเป็นสมาชิกของทีมเอมิเรตสเตเดียมอย่างเป็นทางการ แต่เจ้าตัวยังมีชื่ออยู่ในลิสต์นักเตะบนเว็บไซต์ของทีมปืนใหญ่ ภายใต้ยูนิฟอร์มชุดใหม่ในซีซั่นหน้า ถึงขณะนี้รายาอยู่ในระหว่างรับใช้ชาติในศึกยูโร 2024 โดยเท่าที่ผ่านมาเขาได้ลงสนามแค่เกมเดียวเท่านั้น เซบียาเจรจาปืนยืมโลคองก้าพ่วงซื้อขาด เซบียากำลังเจรจายืมตัวแซมบี้โลคองก้ากองกลางอาร์เซนอลไปร่วมทีมเพราะมีเงื่อนไขซื้อขาด โลคองก้าย้ายจากอันเดอร์เลชมาร่วมทีมอาร์เซนอลในปี 2021 ได้ลงสนามรวม 39 นัดใน 2 ฤดูกาลแรก ก่อนถูกปล่อยให้ลูตันทาวยืมใช้งานในฤดูกาลล่าสุด กองกลางวัย 24 ปียังไม่สามารถทำผลงานในระดับที่มิเกลอาร์เตต้ากุนซือปืนใหญ่ต้องการทำให้จะถูกปล่อยตัวออกจากทีมอีกรอบ โดยมีเซบีย่าทีมดังของลาลิกาสเปนให้ความสนใจ อาร์เซนอลไฟเขียวในการย้ายทีมของโลคองกาเหลือเพียงทั้งสองสโมสรที่ต้องตกลงรายละเอียดในเงื่อนไขเซ็นสัญญาถาวรให้ได้ คาดกันว่าเซบีย่าจะจ่ายค่ายืม 3 ล้านปอนด์ส่วนราคาซื้อขาดอยู่ที่ 10 ล้านปอนด์ส่วนสัญญาส่วนตัวของตัวนักเตะตกลงกันได้เป็นที่เรียบร้อย โอซิมเฮนก้มหน้ารอซ้อมปรีซีซั่นนาโปลี วิกเตอร์โอซิเมนดาวยิงทีมชาติไนจีเรียคาดว่าจะต้องรายงานตัวฝึกซ้อมปรีซีซั่นกับนาโปลีในสัปดาห์หน้า เพราะยังไม่มีข้อเสนอในช่วงซัมเมอร์นี้ โอซิเมนถูกคาดการณ์ว่าจะย้ายออกจากนาโปลีในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ โดยเทรนเนอร์คนใหม่อันโตนิโอคอนเต้วางแผนรองรับการสูญเสียดาวยิงคนสำคัญ ด้วยการดึงตัวโรเมลูลูกากูที่มีสัญญาอยู่กับเชลซีมาแทนที่ อย่างไรก็ตามแม้มีความสนใจจากหลายสโมสรใหญ่พรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เซนอล เชลซี และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่กลับไม่มีข้อเสนอมาจากสโมสรใดเลย เหตุเพราะค่าฉีกสัญญาที่สูงลิ่ว 130 ล้านยูโร แม้นาโปลีพร้อมพิจารณาข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาไม่ต่ำกว่า 100 ล้านยูโร แต่สถานการณ์ก็ยังคงนิ่งเงียบ ด้วยเหตุนี้จึงคาดการณ์ว่าโอซิเมนจะต้องไปรายงานตัวที่คัสเทลโวตูโน สนามซ้อมของนาโปลีในวันที่ 11 กรกฎาคม และพบเจ้านายใหม่คอนเต้ตั้งแต่วันแรก หากถึงตอนนั้นยังไม่มีข้อเสนอหรือข้อตกลงใดๆจากสโมสรอื่น ทางนี้นอกจากสโมสรพรีเมียร์ลีกแล้วปารีสแซงต์แชร์กแมงสโมสรลีกเอิงฝรั่งเศสก็มีข่าวแสดงความสนใจโอซิเมนเช่นกัน แต่ดูเหมือนว่าในช่วงหลังจะหันเหความสนใจไปหาควีชาควาลัสเคเลีย ปีกทีมชาติจอร์เจียเพื่อนร่วมทีมนาโปลีมากกว่า เชสนี่ระบุพร้อมลายูเวนตุสหากคือความจำเป็นของสโมสรวอยเชค เชสนี่นายทวารยูเวนตุสกล่าวว่าเขาพร้อมจะลาสโมสรหากมันเป็นการที่จะสามารถช่วยเหลือทีมได้ท่ามกลางข่าวการย้ายไปเล่นฟุตบอลในตะวันออกกลาง นายทวารโปแลนด์วัย 34 ปีเพิ่งจบภารกิจยูโร 2024 หลังจากจบด้วยการตกรอบแบ่งกลุ่มและเจ้าตัวเตรียมที่กลับมาที่ยูเวนตุสเพื่อหารือเกี่ยวกับอนาคตของเจ้าตัวซึ่งมีข่าวกับอัลนาเซอร์สโมสรในซาอุดิอาระเบียขณะที่ยูเวนตุสเพิ่งเซ็นสัญญากับมิเคเล่ ดิเกรเกริโอในทวารจากมอนซ่ามาร่วมงานด้วยในฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงความภักดีเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับผมนั่นหมายถึงผมเซ็นสัญญา 2 ปีมันหมายถึงผมทราบว่าตัวเองจะทำอะไรใน 2 ปีนั้นถ้าผมเซ็นสัญญา 4 ปีนั่นก็หมายความแบบนั้นในระยะเวลา 4 ปีผมเคารพในสัญญานั้น อย่างไรก็ตามแต่หากสโมสรนั้นมีความจำเป็นอย่างมากในการต้องการให้ยกเลิกข้อตกลงดังกล่าวและขอให้คุณช่วยเหลือคุณก็ควรพิจารณามันไว้เชสนี่กล่าวเจ้าตัวเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีค่าเหนื่อยสูงที่สุดในทีมประมาณ 7 ล้านยูโรต่อฤดูกาลขณะที่มอนซ่าเป็นหนึ่งทีมในอิตาลีที่อยากได้ตัวเขาไปร่วมงานแต่ก็มีปัญหาเกี่ยวกับค่าแรงที่สูงมากของเจ้าตัวขณะที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าอาร์เซนอลทีมเก่าของเขาในอังกฤษอยากได้ตัวเขากลับไปร่วมงานด้วยแต่ก็ไม่มีความคืบหน้าใดในเรื่องดังกล่าว ตำนานอาร์เซนอลแซะสเปนมีแต่ดาวรุ่งก่อนเจอเยอรมนีในรอบ 8 ทีม เยเลมันอดีตผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลออกมาแซะทีมชาติสเปนว่าเป็นทีมเยาวชนทีมหนึ่งเท่านั้นเพราะมีแต่ดาวรุ่งไร้ประสบการณ์ในทัวร์นาเมนต์นี้ก่อนจะลงสนามเจอกับเยอรมนีในรอบ 8 ทีมสุดท้ายสเปนนั้นตัวเล็กและเป็นทีมที่ไม่มีประสบการณ์โดยพื้นฐานแล้วพวกเขาเป็นแค่ทีมเยาวชนทีมหนึ่งอดีตนายทวารปืนโตและทีมอินซีเล็กเกริ่นนำนี่คือทีมเยาวชนเพราะพวกเขามีแต่นักเตะดาวรุ่งอายุน้อยมากๆถึง2คนและยังไม่มีประสบการณ์ในการเล่นทีมชาติมากนักเลมันกล่าวแม้จะโดนมองว่าเป็นแค่ทีมเด็กแต่สเปนชุดนี้ก็ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายด้วยการถล่มจอร์เจียไป 4-1 ชนิดที่โดนนำไปก่อนด้วย สรุปข่าวตลาดซื้อขายนักเตะจากสื่อดังในรอบวันที่ 3 กรกฎาคม 2567 พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เชลซีเปิดตัวคีแนน ดิเบอรี่ฮอกองกลางจากเลสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการด้วยค่าตัว 30 ล้านปอนด์พร้อมเซ็นสัญญายาว 5 ปีบวกออปชั่นต่อเพิ่มอีก 1 ปี Official ท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดตัวอาชีเกรกองกลางดาวรุ่งวัย 18 ปีจากลีดยูไนเต็ดมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์พร้อมเซ็นสัญญายาว 6 ปี Official แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศขยายสัญญากับทอมฮีตันออกไปอีก 1 ปีอย่างเป็นทางการ Official วูฟแฮมตันเปิดตัวยอเก้ลาเซนจากเซลตาบิโกมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการด้วยสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาด Official โจโรดอนย้ายออกจากสเปอร์กลับไปร่วมทีมลีดยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการโดยเซ็นสัญญายาวจนถึงปี 2028 Official แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวกับโจชัวเซิร์กซีกองหน้าของโบโลญญาโดยเอซีมิลานเองยังคงอยู่ในดีลนี้แต่ก็มีปัญหาในเรื่องค่าธรรมเนียมเอเย่นข่าวจากฟาบิโซโรมาโนมัตไทเดลิกได้รับไฟเขียวจากไบเยิร์นมิวนิกให้ย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วข่าวจากฟาบิโซโรมาโนอาร์เซนอลและเชลซีร่วมวงล่าตัวริคาโดคาลาฟิออรีกองหลังชาวอิตาลีจากโบโลญญาข่าวจากฟาบิโซโรมาโน แมนเชสเตอร์ซิตี้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวฮานวีฮอฟคิงดาวรุ่งจากท็อตแนมฮอตสเปอร์มาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวด้วยสัญญายาว 2 ปี ข่าวจากฟาบิโซ โรมาโนแมนเชสเตอร์ซิตี้มีแผนที่เซ็นสัญญากับซาวิโอตัวรุกของทัวร์หลังศึกโคปาอเมริกา โดยนักเตะทำผลงานได้น่าประทับใจกับกิโรนาเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ข่าวจากฟาบิโซ โรมาโนเชลซีต้องการจะเก็บนิโคลัสแจ็กสันเอาไว้ใช้งานในฤดูกาลหน้า ข่าวจากฟาบิโซ โรมาโน แมนเชสเตอร์ซิตี้ใกล้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวแฮร์ริสันไมล์ดาวรุ่งวัย 15 ปีของเซาท์แฮมป์ตันมาร่วมทีมแล้ว ข่าวจากเดวิดออสติน นิวคาสเซิลมีแผนจะขยายสัญญาฉบับใหม่กับแอนโทนี กอร์ดอน หลังจากนักเตะกำลังได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูล ข่าวจากอเล็กคุกค่าฉีกสัญญา 85 ล้านปอนด์ของโมฮัมเหม็ดคูดุสกับเวสต์แฮมหมดอายุลงแล้ว ข่าวจากอาดัมเลเวนทอลแมนเชสเตอร์ซิตี้มีแผนจะเซ็นสัญญากับซาวิโอตัวรุกชาวบราซิลของทรัวมาร่วมทีม ข่าวจากแซมลี มาทูนูเนสเริ่มไม่มีความสุขกับสถานการณ์ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้โดยกำลังได้รับความสนใจจากทีมในซาอุดิอาระเบีย ข่าวจากแซมลี มัตไทเดลิกอาจต้องยอมลดค่าเหนื่อยลงหากจะย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยไบเยิร์นมิวนิกต้องการค่าตัวกองหลังรายนี้ที่ราว 50 ล้านยูโร ข่าวจากคริสโตเฟอร์มิเชล ลีดยูไนเต็ดปฏิเสธข้อเสนอ 30 ล้านปอนด์จากไบรตันในการขอซื้อตัวจอร์จิโน ลุเทอร์แล้ว ข่าวจากเบรนคอสท็อตแนมฮอตสเปอร์กำลังให้ความสนใจในตัวเดซิเรดูเอกองกลางดาวรุ่งของแรนส์ข่าวจากพอลโอเคฟี ลิเวอร์พูลเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่สนใจจะเซ็นสัญญากับอาเดรียง ราบิโอกองกลางชาวฝรั่งเศสที่กำลังจะหมดสัญญากับยูเวนตุสข่าวจากเกาโชแมกาโตโบโลญญาตั้งค่าตัวของริคาโด คาลาฟิออรี่เอาไว้ที่ 40 ล้านปอนด์หลังได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลข่าวจากลากาซตาเดลโลสปอร์ตนีดปฏิเสธข้อเสนอ 35 ล้านยูโรในการขอซื้อตัวชองแคลร์เตอร์โบจากเวสต์แฮมลงแล้ว ข่าวจากเลอกิฟแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดหมายว่าจะสามารถทำเงินได้จากการขายแฮร์รี่แม็กควายซัมเมอร์นี้ ข่าวจากทอล์กสปอร์ตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ปิดความเป็นไปได้ในการปล่อยมาคัสแรดฟอร์ดออกจากทีมซัมเมอร์นี้ ข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์เฟเนบาเช่กำลังให้ความสนใจในตัวดาวินนูนเยสกองหน้าของลิเวอร์พูลข่าวจากอาจารย์สปอร์โจชัวคิมมิชสนใจจะย้ายมาเล่นให้กับเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ข่าวจากเดลี่สตาร์ เวสต์แฮมวูฟแฮมตันและคริสตัลพาเลซกำลังให้ความสนใจจะดึงตัววิลฟริดซาฮากลับมาค้าแข้งในอังกฤษอีกครั้ง ข่าวจากเดลี่สตาร์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ